อันคุณสุมานว่าไปหาน่ะผมบ่ได้ไปหาแล้ว เขาบอก
ผมว่ากับเราแล้วเราบอกบ่ อยากเสวนาบ่อยากเจรจาเราอะ
ไปหาร้อยเวียนนั่นหนังสือจากอัยการมาแล้วบัด ผู้กำกับเราว่าฐานหนังสือจากปปช
บ่รถนะมันอ่าเพิกถอนสัญญาเช่าซื้อแล้ว
เรื่อง
แต่ว่าเป็นอย่างผมข้องใจว่าเป็นอย่างคือต้อง คือต้องเอา รถออกมาใช้
ก็ตอนสัญญาต้องซื้อเหรอครับ
มันต้องตีเป็นของกลาง
ครับครับครับ
อ่า เป็นอย่างคือต้องเอาออกมาใช้
เขาสั่งจากเอ่อ เดี๋ยวไปครับหาร้อยเวียนก็ได้ครับ เอาไปเรื่อย เราไปถามถามไปเรื่อย ตรงนี้มียังเนาะ
จะเป็นหัวหน้าชุดเนาะ โอเค นี่แหละครับ นำออกมาเป็นของกลางนะครับ ขออนุญาตนะพี่
ครับผม
รถเก๋งคันนั้นเก็บไว้เป็นของกลางไม่ใช่เหรอพี่ รถเก๋งคันนั้นเก็บไว้เป็นของกลางไม่ใช่เหรอ เออแล้วแล้วทำไมนำออกมาใช้ล่ะ สวัสดีครับ รถเก๋งคันนั้นเก็บไว้เป็นของกลางไม่ใช่เหรอครับ
แม่นแม่นครับ
อ่าแล้วคือนำออกมาใช้ครับ
ฮัลโหล
อ่ามันนำออกมาใช้ได้ได้นำเต
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วก็ไปเบิ่งก็ได้มีคำสั่งจากอัยการมาอยู่เดี๋ยวเจ้าไปเบิ่งคำสั่งอัยการมาก็ได้
อาศาลตัดสินแล้วตอนนี้ก็คือแล้วโทรศัพท์ไอ้ผม เป็นอย่างคือบอกลงสำนวนสะ
บ่พูดนะครับถามหน่อยเรื่อง
อ่ะเดี๋ยวผมผมสิ ไปถามทางศูนย์ดำรงธรรมด้วย
มันมีหนังสือจากอัยการมาอยู่
แล้วก็
มาได้เจ้าของมาอยู่
ครับ แล้วก็เรื่องรถเก๋งผมด้วย นี่นะครับนี่เป็นเจ้าหน้าที่จากสภ.ขมิ้นนะครับ อ่าตัวนี้เป็นหัวหน้าชุดแล้วครับ รถมัน อ่าเป็นคดีความพรบยาเสพติด นำส่งปปสมันต้องเก็บเป็นของกลางที่โรงพัก ไม่ใช่นำของกลางออกมาใช้แบบนี้นะครับ อ่าคันนี้คือรถผมนะครับซึ่งเป็น พี่ชายผม อ่า ไปทำ ผิดแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ได้ ตรวจสอบยึด ได้ยึดไว้เพื่อตรวจสอบแต่ว่านำของกลางออกมาใช้ นะครับ นู่นนะครับ อีกคัน
เอาเขาได้ยา
เออได้กระทั่ง พี่ เดี๋ยวเรื่องรถเก๋งผมผมจะให้ฝ่ายกฎหมายบริษัทผมทำหนังสือไปหานะครับ
ครับผม
อ่าโอเคแล้ว
หนังสือกับอัยการ
แล้วก็ตัวนี้ผมจะ เข้าไป ร้องกับทางผู้การจังหวัดด้วย นะครับ
เท่าที่ทราบมา มีตำรวจ ในชุดนี้นะครับได้ขอเคลียร์กับผู้เสียหายแล้ว โดยขอจ่ายเงินจำนวน สองหมื่น บาท แต่ว่าผู้เสียหายเขาเขาบ่รับอะครับ เขาไปร้องศูนย์ดำรงธรรมต่อผมเลยบอกว่าให้ไปแจ้งความ
ครับผม
เจ้าเจ้าซื้อหยัง
อะไรนะครับ
เจ้าเจ้าซื้อบ่บ่ได้ยินบ่ได้ยินเสียงดังๆ
ชื่อวัฒนะเพชรมาศครับ
ชื่อเล่นหยัง
ชื่อจอยครับ
จอยจอย จอยเห็นเห็นส่งคลิปมาให้เป็นคลิปเห็นบอกว่ารถของกลางบ่
แม่นครับ
รู้ได้เลยว่าเป็นรถของกลาง
รถคันนั้นมันเป็นเรื่องของอ้ายครับอ้ายผมแล้วแล้วผมเพิ่นเอาไป ต้องคดีพรบยาเสพติดแล้ว ที่นี่นะ คือว่าทางสภเพิ่นน่ะยึดรถเป็นของกลางแม่นบ่ครับ
อ่า
อ่าพอเพิ่นยึดรถเป็นของกลางแล้วศาลตัดสินมาแล้วนะว่าเพิ่นติดจำคุกเท่าใดเท่าใดแล้ว
อืม
เพิ่นบ่คืนรถให้ไงเพิ่นเอารถไปขี่เฉยเลย
บ่ขึ้นรถให้รถนี่เป็นชื่อของผู้ใด
เป็นชื่อของ หมู่อีก ชื่อของเอ้ยของอ้ายเขาอีกคนหนึ่งครับ
อ้าวคือคือบ่ไปยื่นเอกสารขอขอขอรถคืน
ยื่นแล้วเพิ่นบอกว่าเดี๋ยวถ้าอัยการครับ
ถ้าอัยการโอเค เอาถ้าถ้าถ้าอัยการเป็นยังเอารถของกลางมาขี่สั่น
เพิ่นก็บ่เข้าใจคือกันนะ
คือบ่คือบ่ไปแจ้งความมันนี่
ที่ แจ้งแล้วแจ้งแล้วครับ
แจ้งว่าจังได
แจ้งว่ารถของกลางเป็นอย่างคือบ่คืนแล้วติดต่อคืนแล้วเขาจะยัดเงินให้สองหมื่นเพิ่นว่านะครับ
บ่แม่นบ่แม่นไอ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 แจ้งดำเนินคดีกับตำรวจแจ้งว่าจังได
เพื่อที่จะ ยังไม่ได้แจ้ง
อ้าวเมื่อกี้บอกว่าแจ้งแล้วนี่
แจ้งคือว่าติดต่อผู้กำกับ
บ่ได้ถามมาแจ้งติดต่อผู้กำกับ
ไปติดต่อขอเคลียร์
แจ้งดำเนินคดีครับตำรวจที่เอารถมาใส่
ครับ
แจ้งหรือยัง
ยังครับ
ไปแจ้งไปแจ้งเลย
ครับ ครับ
เอารถของกลางมาใส่ผิดถูกไล่ออกอ้าวว่าต่อ
ครับ
อันนี้ เขาเอามาใส่จักเทื่อแล้วรถนี่ที่รู้ที่เห็นน่ะ
เออออกมาจากภาคสี่นะครับ
เอาออกมาจากไสเกาะ
ที่จริงเขาส่งรถไปตรวจสอบอยู่ภาคสี่นะ
อ๋ออยู่ภาคสี่
อ่าแล้ววันนี้ภาคสี่จะมีส่งรถไปขึ้นมาแล้วว่าบ่มีคนที่เกี่ยวที่เกี่ยวข้องกันนะ
อ่า
แล้ววันนี้เพื่อพอซื้อรถให้แต่นี่มันบอกว่ายังไงรถพักเลยเอาไปขี่ไล่คนที่น้อยอยู่
อืม อ่า ก็เป็นหยังเดี๋ยว ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีครับตำรวจมันสิเอารถของกลางมาใส่เป็นเหตุผิดกฎหมายนะ
ครับครับ
เหตุผิดกฎหมายครับท่านเจ้าสิบ่ได้รถขึ้นเดี๋ยวมันก็ไม่ไกลเกลี่ยคันเจ้าไปแจ้งความนะ อันอันนี้ไทย
มันไกลเกลี่ยแล้วแต่แต่ยังบ่ยังบ่รับเรื่องไกลเกลี่ยอย่างนั้นมันบอกขอเสียก็สองหมื่นแต่ผมบ่ซื้อบ่ให้เสีย บ่เอาสิดำเนินการสูงมา
ไกลเกลี่ยแบบไหนไกลเกลี่ยแบบไหน
มันขอเคลียร์เลยชุดมันนะชุดกลุ่มนะชุดชุดนะมีสี่คนมันขอเคลียร์คนละสองคนละคนละห้าห้าพัน เมื่อแล้วมันจะเป็นสองหมื่นครับ
ขอขอขอจ่ายเงินไหนผู้ใด
จ่ายเงินให้เจ้าของรถ
อ๋อมันสิมาขอเคลียร์จ่ายเงินเจ้าของรถเจ้าต้องไปแจ้งความดำเนินคดี
ครับครับครับ
สภ.หยัง
สภ.ขมิ้นครับ
สภ.ขมิ้น อำเภอ
อำเภอเมืองจังหวัดสกลนครครับ
เป็นสภ.ย่อยเนาะ
ครับ
สภ.ขมิ้นอำเภอเมืองจังหวัด สกลนคร
ครับ
เราต้องไปแจ้งความนะซื้อเหรียญยังก่อนลืมแล้ว
ครับ ชื่อจ้อยครับ
ซื้อจอยจอยต้องไปแจ้งความเด้อมืออื่นนะ
ครับ
ขันจอยบ่เข้าใจบางไหนจอยโทรหาผมนะ
ครับผม
มืออื่นไปแจ้งความดำเนินคดีครับตำรวจ ที่เอารถไป <coughs> เห็นหน้าคนที่ขับบ่เห็นบ่
บ่เห็นครับแต่ว่าเห็นทั้งชุดในหัวหน้าชุดมันเป็นคนออกมารับเชิญอยู่นี่ครับ
โน่นนั่นแหละไปแจ้งความดำเนินคดีเลยนะ เออมันสิได้ออกจากราชการเลย
ครับ คนหลายเด้อครับเด้อ
ครับครับสวัสดีครับ เอาเอารถหลวงมาใส่ เฮ้ยเอารถของกลางมาใส่ก็ผิดกฎหมายอ่ะเนาะ